He miss me all the time.
เฮีย
He love me as way. He give me Gucci bag and he give me big
เฮีย
อย่างไกลเลย
money.
ตัวลาบไอ้เหี้ย
I can feel because of you.
ได้วะมุมเนี้ยไม่ตรงเฮียเอาดี
I don't care people talking to me. You are my little love.
สัตว์เอ้ย สวัสดีครับผมวันนี้อยู่นะผมครับ Windxten นะครับแล้วก็มาพี่ผมนะครับหน้าคุณก็น่าจะรู้กันอยู่นะครับว่าเป็นใครนะครับก็วันนี้นะครับจะมาสอนวิธีนะครับซ้ำมาเชร้อยนะครับ feel แบบไม้ซ้ำร้อยครับทริคนี้คนผมไม่รู้คนรู้เยอะยังนะครับก็น่าจะรู้ผมไม่รู้ว่ารู้น้อยรู้มากนะครับก็แต่ผมไม่ค่อยเห็นใครทำแต่ก็มีบางส่วนนะครับที่เขาทำกันผมก็เลยแบบลองไปนั่งทำมาก็มันจะได้ประมาณเนี้ยครับที่ต้นคลิปเห็นไปก็คือมันจะโดนแบบ feel แบบว่าโดนปืนยิงแล้วซ้ำร้อยครับผมก็เนี่ยเดี๋ยวผมมาทำให้ดูนะครับนี่นะครับดูสังเกตคีย์บอร์ดกับตัวผมให้ดีนะครับว่ามันจะอยู่ระยะประมาณไหนนะพี่ยิงเลยพี่ดูตัวผมให้ดีนะครับคือเราต้องอยู่ระยะ boost ที่ไกลที่สุดนะครับนี่ครับเห็นไหมก็คือถ้าเราอยู่ไกลสุดอ่ะมันจะโอกาสติดจะประมาณ 80% นะครับแต่ถ้าเราแบบตัวชิดประมาณเนี้ยก็คือมันอาจจะมันไม่ติดเลยครับก็คือส่วนมากเขาเอาไปใช้กันก็คือแบบว่าไม่ต้องเสียเวลาไปซ้ำแบบซ้ำตรงก้นนะครับเรียกว่าก้นดีกว่าเนาะไม่ต้องเสียเวลาไปซ้ำตรงก้นนะครับก็คือซ้ำหัวทีเดียว feel ไม้แล้ว feel ไม้ซ้ำหัวเลยเนี่ยผมทำให้ดูอีกทีครับดูมุมมองนี้นะครับระยะประมาณไหนครับนี่ก็คือเขาเริ่มแทงตั้งแต่ตรงนี้ครับเริ่มตีตั้งแต่ตรงนี้เข้าใจไหมอารมณ์แบบว่า boost ศพอะแล้วตัวมันจะ boost ไปเองอะครับนี่นะครับเดี๋ยวผมจะทำเดี๋ยวผมเอ้ยนี่นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับแล้วสังเกตคีย์บอร์ดให้ดีนะครับปุ่มที่จะกดก็มีแค่ Shift W แล้วก็คลิกซ้าย3ก็คือระยะนะครับระยะต้องแม่นนะครับเดี๋ยวไปดูเลยนี่นะครับเดี๋ยวรออีกทีนะครับเดี๋ยวผมไม่ตัดนะเดี๋ยวจะหาว่าแบบว่าไม่ร้อยหรืออะไรนี่นะพี่ระยะคือหนึ่งระยะมันต้องได้ด้วยครับนี่นะครับเกตคีย์บอร์ดผมให้ดีนะครับก็คือที่สิ่งที่สำคัญสุดก็น่าจะเป็นระยะครับเย่ทีพี่เนี่ยครับสิ่งที่สำคัญสุดก็น่าจะเป็นระยะครับก็คิดเอาว่าระยะไกลสุดครับก็คือฝึก
เออ
boost อันดับแรกผมว่าฝึก boost ศพก่อนดีกว่าเนี่ยเปิดมุมมองที่หนึ่งแล้วฝึก boost ศพแบบพี่ขับได้หน่อยพี่คนหนึ่งเนี่ยเปิดมุมมองที่หนึ่งแล้วฝึกเนี่ยฝึก boost ศพดีกว่าครับอันนี้ผมไม่ได้ทำเอ้าติดเฉยเนี่ยฝึกเดี๋ยวผมจะฝึก boost ศพนะครับเนี่ยเราคิดว่าเอาเราตัวให้ตัวเราให้ไกลที่สุดแล้วเราก็ฝึก boost ไปเรื่อยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้แบบอยากมาแชร์เป็นความรู้เฉยๆนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาดูนะครับฝากกดหัวใจด้วยนะครับแล้วก็ฝากแชร์ด้วยนะครับผมก็ ฝากเฟซพี่ผม2คนนี้ไว้นะครับ พี่ทาร์ดี้เจพานะครับกับอีกคนหนึ่งนะครับสควิกลิกกี้นะครับพี่ชายผมเองนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนครับก็ถ้าใครอยากได้ ReShade สวยๆนะครับเหมือนเดิมครับ ลิงก์หน้าโปรไฟล์นะครับผมใครอยากได้ ReShade สวยๆก็คือถ้าใครเข้ามาอ่ะ2คนแรกใครเห็นคลิปนี้แล้วเข้ามา2คนแรกและแคปคลิปนี้มานะครับผมแจก ReShade ตัวนี้นะครับฟรี2คนนะครับแล้วก็ใครอยากได้ ReShade สวยๆนะครับเข้าไปใน Discord ได้เลยครับ Windxten ครับหน้าลิงก์ดิสหน้าโปรไฟล์นะครับสำหรับวันนี้ ขอตัวไปก่อนครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับทุกคน